ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมคณะกรรมการบริหารชมรมมะพร้าวนานาชาตินะคะเพื่อที่จะตอกย้ำบทบาทศูนย์กลางมาตรฐานและนวัตกรรมผลักดันอุตสาหกรรมมะพร้าวให้เติบโตอย่างยั่งยืน นายอามินยะมะยูโซะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการบริหารชมรมมะพร้าวนานาชาติ ครั้งที่ 61 ปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพค่ะจัดขึ้น 18-21 พฤศจิกายนนี้ มีผู้แทนจาก 16 ประเทศรวมกว่า100 คนเข้าร่วม เพื่อพิจารณาแผนงานและงบประมาณประจำปี และเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการผลิตและการตลาดมะพร้าว รวมถึงร่วมกันผลักดันอุตสาหกรรมมะพร้าวโลกให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ทางด้านของนายระพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรบอกว่า กรมวิชาการเกษตรและชมรมมะพร้าวนานาชาติได้ประกาศถ้อยแถลงร่วมกัน ภายใต้แนวคิดการยกระดับมาตรฐานและนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมมะพร้าวโลกที่ยั่งยืน เป็นการแสดงเจตนารมณ์ของประเทศสมาชิกในการยกระดับมาตรฐานตลอดห่วงโซ่อุปทาน และพัฒนานวัตกรรมรองรับอนาคต ซึ่งไทยได้เสนอแนวทางการพัฒนามาตรฐานด้านความปลอดภัย และจริยธรรมในการผลิตได้แก่ มาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI เพื่อให้เกิดความปลอดภัยตรวจสอบย้อนกลับได้ และสนับสนุนการผลิตอย่างรับผิดชอบ พร้อมผลักดันให้เกษตรกร ผู้รวบรวม ผู้ส่งออกเข้าสู่ระบบรับรองฟาร์ม เพื่อยกระดับคุณภาพผลผลิตเพิ่มรายได้ และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก